ทางคุณในทางของย่างเนี้ย
ใส่โสน้ำขาวคือใส่เอา
คนมามาเรามันไก่
บ่มาเพิ่นไก่
อันนี้เราเช่นคนละ
บ่มา
เย่อันน้องบ้านบุ้งแก้วบ้านผัวเก่าอะไรเหรอ
ใส่บุญแก้วคือใส่
บ้านบุ้งแก้วบุ้งแก้ว
นี่ยึดแกนี่
เอาห้องแง่ๆห้อง ฝากท่วมไปหาบ้านบุ้งแก้วเนี่ย
ฝากมาจังไหน
จ้างในหมอลำหาเบิ่งแต่บ้านอื่นหลาย
เจ้าภาพอีก
หยอกซื่อๆเพิ่นมาจ้างเหรอเด้แต่ว่าเขาบ่มีมือว่าง
ได้แล้ว
อู้
ก็ขับมามีมือฝากเลยเด้อสันเดอร์ไอเด้อวงสองหัวหน้ากำลังเห็นวงสองวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาจะเปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ศิลปินถ่ายที่หลังเวทีเต็มอึ้งตึงอยู่นี่เอา
พวกไหน โอ้ยอย่าสักคุยอย่าสักคุยเลยสอง
คุยกันไปมิตรวัยรุ่นครับ
วงสองขนาดไหนเดี๋ยวนี้
เอาสาวน้อยลำเพลินโชว์
เอาอันนี้สาวน้อยเป็นวันแพง
เพชรบ้านแพงในวงแรกครับวงที่สองในเวทีเราบ่พึงเสียงคือกันปัดทุกอย่างทุกแนว
อันนี้หมอลำเพลินเงินล้าน
ใช่
อันสาวน้อยลำเพลินโซสิเพราะเป็นลำเพลินเงินดิจิตอลเดี๋ยว
อย่าบอกท่านนี่ลูกกูเจ็บใจทอกคนนี้ยังว่าท่านได้อยู่
ตัวหน้าตัวหลังจะเป็นแมงทั้งไหน อะไรจักเทีย
อย่าบอกเพื่อนแห้ง
อู้สวัสดีพ่อลุงต้น
ลูกคนมาจิตลูกงามคืออย่างนี้ไหม
แต่เธอจะได้จะมายื่นเถอะบาดนี้
เอาแล้วซื้ออะไรก็เย่
ไอ้ต้น
นี่ใหญ่
ตลกเก่าลุงใช่ไหม
นี่นะ
เออเขาประเทศกับโบโล
เจ้าเนี่ย
ว้าโอ้ยอย่าเขียนและทอขันเบ้ายอกันนะ ป้าดหน้าไม่ยืนซิลิโคนไปเอาไปให้เจ้าขึ้นเอา เอาไหมนั่นว่าเหรอตัว
ไม่ยัง
เอามาร้อยหนึ่งมันคือเขาไปขอน้ำข่อยขึ้นสี่ร้อยพุ่น
ได้ล่ะ
อยู่ดีอยู่ดีมีแห้งบ่
น้องน้องอะไรนะน้องไอซ์
อยู่ดีมีแห้ง
น้องไอซ์นะครับมีนัดพ่อกันอยู่ห่างเด้อข้างซ้ายยกมือจากบาทได้ผู้ใดถามหาน้องไอซ์นะครับใครถามหาน้องไอซ์
โอ้ย น้องไอไปหา
ผู้ใดถามหาน้องไอซ์นะครับนั่นนั่นเออเอาไปหาผู้ใดลูกเด้อ
กูจักแต่สีมันจะเก็บกันอย่างผู้สูง
สาวน้อยลำเพิ่นโชว์นี่มิตรวัยรุ่นเด้
โอ้ยจะมาคุยเลยถอดตั้งแต่ชุ่มออกมาลองที่แหลกสี่คนหาคนลำเพลินแกงล่อนโชว์
ร่อนโชว์
ไอ้นั่นเปลี่ยน
เออ
ลองเขาถือกันว่ามันเตะหมาเจ๊พูด
เอามามาลูกมามา
ถามมาเบิ้งอย่าคุย
เอาไม่เบิ้งเอาแต่แต่วัยรุ่นครับพ่อแม่วัยรุ่นพ่อรับเด้อหกสองนี่
เปียก
อายุสิบหกปีขึ้นไป
เอาเก้าอี้นั่งฟังรำ
หลังจากสิบหกปี
จ้า ไม่โดนตีแต่สะอ่อนแล้วอะไรอ่ะ
รับเงินนะ
อาหัน คือว่าสิบหกปี
อ่านกลับ
โอ้ พระเอกจะได้จะมาคือผีบ้าใช่ป่ะ
และสมมติตัวข้านี่ ในน้ำเสือว่าขนแผน
เสียงไงคือหมอลำกาฬสินธุ์เนาะ
พ่อแม่เอ้ย เดี๋ยวนี้แสนเสียใจข้าวว่าเมียไปมีสัว
เป็นแบบสั้น
วันทองเอ้ย กูสิบูเทมังชีว่ามึงจะต้องบุญ สั่งว่าศูนย์แพ้มือนี้ที่ว่าเจ้าที่บ่ยัง เออเอ้ยนอ
แม่ยกเกี่ยวกาวเลย
ล่ำจะได้บัดสุดท้ายมันเป็นแต่อย่างนอนแท้
ว่าได้
นอ
สมนามไปตามท้องเรื่อง
ในลง
ทำไมเองไม่นำแล้วว่าคุณแผน
โอ้ย ชื่อมวนปนี่ก็มาตั้งจะได้จะตั้งว่าคนแฉงมัน
ขุนแผน
โอ้โหพอดีโทษโทษ
เดี๋ยวนี้สิงบาทสาหาบรรลุเขากะว่าผมเมียเขามีสู่ใหม่
นั่น
วันทองเอ๋ยขุนแผนแสนเจ็บใจผัวนี้ไปสำนีมึงนั่นกระสร้างเป็น
ผัวไปลบแย่เหรียญสูตรอีมันต้องอีหาต่ำใส่มันนี่
มาหน้าครับมาหน้า
แม่มัน
โอ้ ในที่สุดมันก็มาอีอ๋อก็บอกคุณสร้างอยู่นี่ได้เดียว
เห็นบอกว่าเหรียญสูตรกับคุณจ้าง
โอ้
ปากข้อมันเขียน
เจ็บปวดปัดไฟใหม่มันเจ็บใจปาดปาด โอ้ โอ้ รักกู หลงกู กู
โอ้ยนี่ว่าอาจารย์แม่นมากนักพอเป็นอะไร
ไม่อย่าง โอ้
ไม่อย่าง
คนคนโชคด
โชคีดียังไง
ไปท่าแป้งมาหันเห็นสองตัว สองตัวบักอักเลยนะ บอกกองเห็นเต็มตา สองแป้ง สองแป้ง
สองแปดไม่ใช่เปรียบ มันสองแปดแม่มอย่าง
นี่มันเถียงกันยังเห็นกับตามาหัน
โอ้ยบอกบอกบอก
ถ้า ถ้าแป้งปุ๊บเป็นบ่
เออ
ดึงขึ้นมาแป้งออก
แป้งแต่มึงถ้าแป้งปุ๊บกูคือมันแป้งออก
เออ เออ
มันบ่แม่นนั่นสองแป้ง
แม่ง
ไข่หำกูแป้ง ว้าย เฮ้ยกองขี้งัวแหงมันจะใส่ไหม
เว้ยพอเป็นเลยพูด
กูเตะแม่มันถิ่มได้เป็นยัง
โอ้ยคือมาเตะลงลาง อุ้ยมันไม่เห็นตัวที่ตัวเด่นเนาะ อันนี้มันเวทีอันทรงเกียรติได้ไหม
อุ้ย
นี่หลวงผี โอ้ ใส่เขาไปแล้วว่าเป็นหนักหนักเขาขายอยู่น้ำงานกาสัตว์
เปิดสมัยกาชาติแล้ว
นี่อีวันทอง
เอา
กูอีแล้วบางหนากูยังอีวันทอง
เอา
วันนี้ไปสร้างนี่จิตใจมึงมาสั่งเสือ
ว่าโอ้ย
แม่
บักโคโวเพ่เพ่ มึงเมากาวมึงดิ
กูเป็นคนสมัยดมกาวแล้ว
เรียกอย่างสั่น
กูถามว่ามึงเป็นอีวันทองเหรอ
เจ้าภาพ
เออ มึงยังมา วกู
เฮ้ยอย่ามาเจ้าพระเจ้า
ว่าแม่นอีวันทองแสดงว่ามึงก็เป็นอีพรแม่นบอก
นี่หนูไม่ได้ให้หนูไม่ได้ให้จีการ์ดเขานะ
พี่ไอ้ที่ว่ามีโลกสวยๆอ่ะ
ไม่มีถึงเจ็ดวอนหรอก
โอ้ย มึงที่ไปใส่ทางลง มึงหารู้ไหมว่ากูเป็นใครกูนี่เป็นใครกูนี่ของจริงกูนี่ของแท้กูนี่ต้องต้องสนตีนกูแน่กูนี่ของแท้กูนี่ของแท้
โอ้ย พอทิ้นกันจะไม่เป็นบ้าเลยมันร้องเนาะ เจ้าผู้จักมันเมาน้ำกระท่อมมันเอา
เอาพวกที่นี่มันกินยังก่อน
ที่น้ำกระท่อมนี่น่ะ ตั้งแต่ถือกฎหมายมันนี่บอกปอบนี่เป็นไปทั่วแล้วเนี่ย
เอามันเป็นบ้ายังน้ำกระท่อม
ที่หลังว่าต้องกินมันเป็นบ้าน้ำกระท่อม
กินยังกันน่ะ
กินน้ำเชียงหน้า
มันเป็นยังไงต้นเถียงนา
เอามันเป็นเถียงมีแต่กระท่อมมันก็ต้องมีเถียงหน้า โอ้ย
โอ้ยด่า โอ้พ่อกับพ่อต้องขันดาบที่ไรไปเนี่ยกูบอกมานำเลย
เอาขนาดนั้นเขาก็เห็นหน้าต้นละ แต่หน้าเดี๋ยวมึง ไปเปรียบเทียบบ่
เปรียบแม่
หน้ามึงกับดากกูดากเป็นตะเบิ้งก็หน้ามึง
พี่จะบอกมองอะไรวะ โอ้ย
แต่เบิ้งของมันแหล่เนี่ย
โอ้ยังกับเบิ่งหน้าเจ้าของเนาะ อุ้ยแล้วเบิ่งหน้าเพิ่นน่ะแหม
จังไหนก็ว่า
ฉันมันคนตึกแค่พ่อคนทิมพ่อแหน่ว่ะ เจ้าว่ามันอีวันทองแม่นบอก
ไม่ใช่สิ
ว่ามันอีพรเออเอาแต่ผมเป็นคุณแผนผมเล่นใส่ไผ่ใส่
โอ้ยเราไปยังล่ะแม่
ไม่อยากถือของแท้มันอีก
เขาเป็นคนแรกนะครับคนต่อไปจะสิแมนวันทอง
เอาบอก
เออ
สร้างนี่ผมออกมาเก้าตัว
ออกมาเก้าตัวสิครับสากต่อไปจะเข้าไป
โอ้โหเพเว่บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง
เขาจะใส่ขางเดียว
แยกตัวก็ว่าเรียบร้อย
ยัง
ใช่ถุงเท้ามาขายเดี๋ยวก็บ่อยากอาย
ไอยัง
ไม่อยาก
เฮ้ยแต่แต่ประเทศของน้ำไปเพิ่นก็ยังไม่อยากไอเอาน้ำมาใส่เนาะ
ไอ้เฮ็ดยังของน้ำเพื่อนเอาไปบังไอ้เลยครับวันน่ะ
มันบังอยู่แต่มันบ่มีน้ำล้าง ไปท้ายแล้วก็ถอดทุ่งเท่าขังนี่ละเส้นแล้วแม่ง
เฮ้ยบอกใครหนักใครตาเนาะ
มันบ่มีน้ำยังสิไปหาใส่
เบิ่งจังได๋ก็คือหมอลำออดแตกให้ ที่ไปใช้ละหัน
น้ำหาออก
พ่อพ่อ
นะ
พ่อเอาอีสินาโย่พูด
นะ
เอาว่าเอาเอา
เอาแบบนาสดๆเลยมัน
เอาแบบพระเอกรักสิบ
เฮ้ยมาเวลาใส่มามามาลูกมา
พระเอกเรา
ว่าแล้วตัว บักเปียกมึงตั้งเวทีมันได้แต่งขันหาขอเพิ่นบ่
ห่วยแต่งแต่ก็จุดธูปทุกมือได้ล่ะ
เจ้าที่จะได้จะมาเฮ็ด กล้วยจะหลอกเลยจะได้จะหายโกได้พวกแล้วเนี่ย
ว้าวพวก
มาแก่มาแดงคักแท้
โอ ยกูบอกว่าจะกินหลายใบกระท่อมมันเห็นว่า
โอ้ยขนจิ้งลูก
จะขนขิ้งไปใส่ไป
ว้าย ว้า
สงสัยหลอดไปเชียงหน้าดิหมอนี่
พี่หลอกคิ้วแดงพี่หลอกคิ้วแดง มันที่เขาสิงเจ้าละแต่พี่ปอบ พี่หลอก
ตื่นยัง อย่าว่าตื่นยังเถอะเว้ย
แม่มเจ้าพ่อไม่ดิ